สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการแกะทำความสะอาดนะครับของตัว เครื่องฟอกอากาศ Philips ตัวนี้นะครับ ก็ความถี่นะครับในการ ทำความสะอาดเนี่ยเขาจะเขียนว่า นี่นะครับ ให้ทำความสะอาดผิวแผ่นกรองนะครับ ทุกๆสี่สัปดาห์หรือว่าหนึ่งเดือนนะครับ อ่าแล้วก็ การเปลี่ยนกรองเนี่ยเออการเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยมันก็จะมีไฟเตือนขึ้นนะครับข้างบน ตรงนี้ที่เป็นสีแดงครับ อันนี้ผมก็ใช้ได้ประมาณสักสองเดือนนะครับ อ่ะก็แกะไปรอบนึงแล้วในรอบนี้เดี๋ยวมาแกะให้ดู ว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ ก็เนี่ยครับมันก็จะใช้ที่ขูดหรือว่าเช็ดออกนะครับ ก็ให้เรามาปิดเครื่องก่อน ตรงนี้นะด้านหลัง ตรงนี้นะครับ ปิดเครื่อง โอเค แล้วก็อาจจะถอดสายก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมถอดสายเลย แล้วก็ให้คว่ำ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะครับ แล้วก็ คว่ำลงตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ จะใช้แนวนอนก็ได้ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนนิดนึง หมุนไป ข้างบนนะครับ นิดนึง นี่ฝานะด้านท้ายนะครับ ตรงด้านในนะครับตรงนี้ ให้เราดึงตรง ที่จับตรงนี้นะครับ ก็ดึงออกมา มันก็จะเห็น ฝุ่นเกาะอยู่นะเห็นไหมครับ ก็เราเราจะมาทำความสะอาดผิวตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าฝุ่นมันเริ่มเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยว วิธีการทำเนี่ยก็จะแค่ เอาแปรงนะครับเช็ดตรงนี้ออกหรือว่าผ้าเช็ดออกนะครับ เดี๋ยวเราย้ายมา ที่เช็ดกันนะครับ แล้วผมจะใช้เป็นแปรงนะครับ ตรงนี้ ขูดออก อย่างนี้นะครับ มันก็จะมีคราบฝุ่น ออกมานะครับ อ่ะก็ให้เราทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับจน ให้แน่ใจว่ามัน มันสะอาดสำหรับเรานะครับโดยที่ไม่มีฝุ่นเกาะ อยู่บนแผ่นกรองนะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะสะอาดพอสมควรแล้วนะครับ พอสะอาดแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปใส่ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาใส่ที่เดิมนะครับ โอเคก็ใส่ด้านเดิมตรงนี้ เอาฟิลิปออกมานะครับตรงนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป ดูด้านในก่อนนะครับว่ามี คราบอะไรไหมก็ไม่มีนะครับ ยังสะอาดอยู่ ส่วนด้านบนนะมันก็จะมีคราบฝุ่นอยู่ให้เราใช้ผ้าเช็ดออกนะครับ ก็เช็ดตรง ตะแกรงด้านบนนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็จะใส่กลับไปที่เดิม อย่างนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย ก็มันขั้นตอนก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะมันจะมีล็อกอยู่ ตรง อ่ะไม่มีล็อกนะครับคือใส่ยังไงก็ได้นะครับ ขอแค่ใส่อยู่ อ่ะอย่างนี้ครับ ใส่เข้าไปเมื่อเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาเดิมเข้าไปนะ ปิดฝาท้าย จากตรงนี้จะมีล็อกอยู่นะครับ แล้วก็หมุน ไป อ่าไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรก็ถ้าเราอยู่มือมือขวานะครับก็จะหมุนขึ้นข้างบน อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ เปลี่ยนนะครับ เอ้ยสำหรับการทำความสะอาดนะครับก็ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ ที่เดิมแล้วก็กดเปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้ สำหรับป้ายนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะออกนะครับ อ่ะ อันนี้ก็มันก็จะเริ่มทำงานแล้ว ก็ หลังจากที่ใส่เข้าไปเนี่ยก็ ลองปล่อยไปสักพักหนึ่งนะครับว่า เครื่องมันยังทำงานได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ อ่ะอันนี้ก็ของผมก็ปกติดีนะครับ ส่วนการเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยมันจะมีอายุอยู่ประมาณ อ่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ปกติจะอยู่ประมาณ หกถึงหนึ่งปีนะ หกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เรา กรองบ่อยแค่ไหนนะครับ ส่วนการเปลี่ยนไส้กรองมันจะมีไฟเตือนขึ้นมานะให้เราเปลี่ยน เมื่อไส้กรองมันไม่มีคุณภาพแล้วมันก็จะมีไฟเตือนขึ้นมานะครับ ให้เราสามารถซื้อสั่งซื้อนะครับ มาเปลี่ยนได้นะครับ โดยที่ราคาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยนะครับถ้าที่เคยเห็น ไส้กรองนะครับ อ่ะอันนี้ก็ สักพักหนึ่งแล้วก็ปกติดีนะไม่มี อา อาการแปลกๆอย่างอื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนอ่ะ ทำความสะอาดนะไม่ใช่เปลี่ยนทำความสะอาด อ่าไส้กรองนะครับ ของเครื่องฟอกอากาศ PHILIPS ตัวนี้นะครับ ก็ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ